ค่ะสวัสดีค่ะ ช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยค่ะ คลิปนี้น้องมนก็ จะมาเล่าถึงความฝันนะคะ ก่อนจะเล่าก็ ฝากก่อนนะคะ เอฟ ซี ความฝันก็คือความฝันนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เอฟ ซี เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ความฝันนี้ก็เป็น ความฝันเพื่อเป็นแนวทางนะคะ เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ก็ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ เอฟ ซี เพื่อเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเท่านั้นนะคะ ก็วิเคราะห์นะคะ พิจารณานะคะ เดี๋ยวน้องมนก็จะเล่าให้ฟังเลยนะคะว่าน้องมนฝัน เป็นยังไงนะคะ ก็ ก่อนจะสว่างค่ะ เอฟ ซี ถ้าน้องมนฝันช่วงนี้มันก็รู้สึกว่าเออจะเป็นความฝันที่ค่อนข้างแม่นยำนะคะ แล้วก็ จะจำได้นะคะ แต่ถ้าฝันในช่วงที่อ่า ดึกๆช่วง ตีสองตีสามตีสี่อย่างเงี้ยก็จะจำความฝันไม่ค่อยได้นะคะแต่ถ้าฝันใกล้รุ่งอย่างเงี้ยตอนที่เราจะตื่นเนี่ย ก่อนที่เราจะตื่นเนี่ยมันก็จะจำได้แม่นยำเลย น้องมนก็ ฝันเกี่ยวกับการย้ายบ้านนะคะย้ายบ้านย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัยนะคะ ก็คือน้องมนก็ ฝันว่าตัวเองนี้ได้หอบผ้าหอบผ่อนนะคะหอบเสื้อผ้าที่กองไว้นะคะ น้องมนก็จะเก็บเสื้อผ้ากองกองไว้นะคะเป็น พับๆนะคะ และน้องมนก็ได้ไปหอบเอาเสื้อผ้าที่กองไว้นั่นอ่ะคือมีแต่ฝุ่นนะคะเสื้อผ้าก็เก่าเก่ามีแต่ฝุ่นเขอะเลยนะคะ น้องมนก็ไปหอบเอา ขนขึ้นรถนะคะขนขึ้นรถ ก็ในความฝันก็ ก็คือว่ากำลังจะย้ายที่อยู่ใหม่นะคะกำลังจะย้ายบ้านย้ายที่อยู่ใหม่นะคะก็ไปอยู่บ้านใหม่ อยู่ที่ใหม่บ้านใหม่ ก็ขนของขึ้นเต็มรถเลย ก็พอเดินทางนะคะขนของขึ้นรถแล้วก็คือพอเดินทางมา พอมาถึงที่อยู่ใหม่ น้องมนก็จะเห็น แอดชัยนะคะเห็นแอดชัย กำลังทำบ้านอยู่นะคะกำลังทำบ้าน บ้านนั้นก็ แปลกๆนะคะมันไม่ใช่บ้านอิฐบ้านปูนนะคะไม่ใช่บ้านเหล็กหรือบ้านไม้ทั่วไปนะคะ เอฟ ซี บ้านก็เป็นบ้าน ไฟเบอร์นะคะเป็นบ้านพลาสติกเป็นบ้านไฟเบอร์นะคะที่อ่าเหมือนที่เอา บ้านถุงทองมาประกอบนะคะ เหมือนสั่งมาเหมือนสั่งมาแล้วก็มาประกอบเอาเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าหลังใหญ่มากค่ะ เอฟ ซี เป็นบ้านอ่าเหมือนบ้านการ์ตูนนะคะแอดชัยก็กำลังทำอยู่นะคะก็เหมือนบ้านการ์ตูนเลย ก็กำลัง อ่าต่อเติมกำลัง เหมือนจิ๊กซอว์เลยเอาตรงนั้นมาต่อเอาตรงนี้มาเสียบใส่นะคะแล้วมันก็กลายเป็นบ้านหลังใหญ่นะคะหลังเบ้อเริ่มเลยนะคะก็ น้องมนก็เลยว่าอุ๊ย บ้านอย่างนี้ก็ทำได้เหรอ แล้วเกิดพายุมาลมพัดมาแรงๆเนี่ยบ้านเราจะไม่ปลิวไปกับลมเหรอมันเป็นแค่พลาสติกอะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีเหล็กไม่มีไม้ไม่มี ปูนอะไรที่จะมายึดให้มันแข็งแรงเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่แอดชัยก็ไม่พูดอะไรนะคะแอดชัยก็ทำเฉยนะคะคือทำแบบไม่พูดไม่จา มีหน้าที่ทำก็ทำไปอย่างเงี้ยทำเฉยทำคือหลังใหญ่จริงๆเหมือนเหมือนปราสาทของอ่าฝรั่งเลยนะคะ เอฟ ซี เหมือนปราสาทของฝรั่งเลยแล้วบ้านก็เป็นสีสีหลากสีเลยนะคะ เหมือนเอาเหมือนบ้านถุงทองออมเงินนี่แหละเอา เอาไฟเบอร์มาประกอบกันอย่างเงี้ยอืมเอามาประกอบเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เพื่อนๆก็มาช่วยกันประกอบบ้านช่วยกันทำบ้านนะคะเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆ YouTube ด้วยกันนี่แหละ ก็มาช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะประกอบนะคะ ก็หลังใหญ่สวยงามมาก ก็กำลังจะเสร็จนะคะทำพอดีกำลังจะเสร็จ บังเอิญนะคะมีเสียง มีเสียงแป้งร่ำมาปลุกนะคะ เอฟ ซี ก็เลยสะดุ้งตื่นนะคะ เสียงแป้งร่ำเรียกพ่อตั้งแต่เช้าเมื่อเช้าเนี่ยพ่อพ่ออยู่นะคะ เข้าไปในความฝันเลยก็เลยสะดุ้งตื่นนะคะก็เลย ไม่ได้อยู่บ้านใหม่เลยนะคะ เลยไม่ได้อยู่บ้านใหม่เลยแต่ขนเสื้อผ้าขนอะไรไปหมดแล้วนะคะพร้อมที่จะไปอยู่บ้านใหม่เนาะ ก็ถ้าตีเป็นหวยนี่จะจะตีเป็นเลขอะไรดีเนาะว่ะ ได้ย้ายบ้านนะคะได้ย้ายบ้านได้ขนเสื้อผ้าเสื้อผ้าก็เก่าเก่ามีแต่ฝุ่นจะขนหอบเอานะคะหอบพลุงพลังไปขนไปเต็มรถ แม่ชัยก็ประกอบบ้านทำบ้านนะคะ แต่ในความฝันก็รู้สึกดีใจว่ามีบ้านใหม่หลังใหญ่ได้อยู่นะคะได้อยู่บ้านใหม่หลังใหญ่ แล้วก็มีเพื่อนๆ YouTube มาช่วยกันนะคะทำบ้านนะคะ ก็ ในความฝันก็ไม่รู้จะตีเป็นเลขอะไรนะคะ ก็ บ้านเลขที่ก็แล้วกันเนาะ อ่าบ้านเลขที่ บ้านเลขที่ก็แปดแปดนะคะบ้านเลขที่แปดสิบแปดหมู่สองนะคะ ถ้าเป็นบ้านเลขที่เก่าที่อยู่ระยองก็ สิบสี่ทับแปดแล้วก็สิบสี่ทับเก้านะคะ สิบสี่ทับแปด สิบสี่ทับเก้าก็คือบ้านเลขที่เก่าที่อยู่จังหวัดระยองนะคะ อ่าแต่ถ้าบ้านเลขที่ปัจจุบันก็คือแปดสิบแปดหมู่สองนะคะ แล้วก็ ทะเบียนรถที่ขนของนะคะก็เจ็ดหกแปดสองนะคะ เอฟ ซี เจ็ดหกแปดสองก็คือทะเบียนรถที่ขนของนะคะ แล้วก็อายุ นะคะ อายุ ของ อ่าคนที่มาช่วยงานเรานะคะ คือเราเราจะเรียกชื่อ คนหนึ่งที่อยู่ในความฝันก็คือน้องมนเรียกชื่อเขาที่อยู่ในความฝันแล้วเขาก็มาช่วยน้องมนนะคะมาช่วยน้องมนทำบ้านคนคนนั้นนะคะถ้าน้องมนฝันเกี่ยวเขาถ้าน้องมนฝันเห็นเขาเนี่ย มันจะ มันจะเป็นเลขอายุนะคะมันจะเป็นเลขอายุของเขามันจะเกี่ยวกับเลขอายุของเขาก็คือ สี่แปดนะคะอายุสี่แปดนะคะ สี่แปดย่างสี่เก้า อายุสี่แปดนะคะสี่แปด นะคะก็มันก็ตรงกับบ้านเลขที่เก่าที่อยู่ระยองนะคะก็คือสิบสี่ทับแปดแล้วก็สิบสี่ทับเก้านะคะเขาสี่แปดย่างสี่เก้านะคะทะเบียนรถเจ็ดหกแปดสองนะคะแล้วก็บ้านเลขที่ใหม่นะคะที่ย้ายมาก็คือแปดสิบแปดหมู่สองนะคะ เอฟ ซี ก็ ก็นำไปเป็นแนวทางนะคะ นำไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เอฟ ซี ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคมีลาภนะคะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านค่ะ กะสวัสดีค่ะ